สวัสดี Socialcam นะคะ ให้ทายว่านี้ฉันจะมาทำอะไร วันนี้นะจ๊ะ มีแบบคนขอมาให้เบญจี้สอนแต่งหน้าแบบว่า คือติดใจคลิปนั้นแล้วแบบอยากให้แต่งอีก วันนี้ก็จะเป็นบล็อกง่ายๆนะ ก็ ไม่ยากสำหรับใครที่อยากนำไปใช้ก็นำไปใช้ได้ คืออุปกรณ์ไม่มีอะไรมากเลย แป้ง แป้งนะคะ กับแป้งสองกระป๋อง อ่า ลิปสติก แค่นี้ อันนี้ลิปสติกอันเดียว สีแล้วแต่จะสีเหยสีเหี่ยวอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่พวกเธอจะเลือกมานะคะ นี่ อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วบางคนก็คิดว่า เอ๊ะเบญจี้ใช้มือเขียนคิ้วหรอบอกไม่ใช่ นี่เป็นดินสอเขียนคิ้วของเบญจี้นะจ๊ะ ขั้นแรกเลย ลงรองพื้นด้วย เออเนี่ย แป้ง แป้งที่ค่อนข้างมีสีขาวมาก อาจแบบขุ่นๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ เทนะคะเท เทเยอะ คือเราต้องทำให้หน้าเราเนียนด้วยแป้งอะไรเงี้ย หาไปค่ะ คือ ไม่ต้องฟิก ขอให้แบบ หน้ามันเนียนเป็นแบบพื้นผิวเดียวกันก็พอนะคะ คือใครจะนำไปทำตามก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันอันนี้คือไม่ได้จดลิขสิทธิ์ไว้ อ่ะใต้ตาอย่าให้เหลือ อืม อืม เราก็คิดว่ามันเนียนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ต่อด้วยแป้งนี้ต่อ ต่อให้มันเป็นจุดช่วงปาก อืมนำไปทาตรงปากตา อย่าให้เหลือนะ เสร็จแล้วขั้นต่อไป คือที่เขียนคิ้วของเบญจี้พกมาโดยเฉพาะ เขียนคิ้วไม่ต้องใหญ่ให้มันโก่ง อันนี้เป็นสไตล์ทั่วไปเลยนะ เออ โก่งประมาณนี้แหละ เขียนคิ้วโก่งๆนะ คือใครจะนำไปแต่งตามก็ได้นะ นี่คือเป็นแบบ การแต่งหน้าแบบ basic basic เลย มันไม่ใช่ยากเลย อ่า คิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกถ้าใช้อันนี้เราก็จะรู้สึกแบบว่าแสบๆหน้านิดนึง เพราะว่า เสียเขียนคิ้วเบญจี้ค่อนข้างจะกัดหน้า <coughs> ได้คิ้วไปแล้วนะคะ ต่อไป วาดดาวตรงหางตาด้วย ทำไงก็ได้มันเป็นดาวอะ อันนี้เป็นหัวใจ <laughs> เออ ต่อไปทาปากเลย อันนี้คือการแต่งหน้าแบบง่ายๆ ทาไม่ต้องเต็มปาก ทาแค่ช่วงกลางปาก แทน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 เสร็จแล้วนี่คือการแต่งหน้า แบบง่ายๆ เบเบพื้นๆไม่ได้ยากเลยสำหรับคนที่อยากแต่งหน้าไปข้างนอก เนี่ยแค่นี้ เออ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ก็แค่นี้แหละ ดูกันที่นี่ ดูมองหน้าใกล้ๆอ่าเป๊ะเวอร์ โอเค บ๊ายบาย